เริ่มจากตรงนี้ ยาวยาวนะเห็นชัดเจนไหมเอ่ยอืม ยังไม่แฉะพอเพื่อนอันเนี้ยเห็นไหม มันจะออกแห้งๆนิดนึง สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาพนิกกับขแมวันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าป่าไปเก็บเห็ดหูหนูเดานะว่าน่าจะมีให้เราแล้วเพราะว่าบรรยากาศเออเฉอะแฉะแบบนี้เขาน่าจะมาแล้วเนาะเอาเป็นว่าอันเนี้ยแม่ถ่ายให้เพื่อนๆดูอ่าแอปเปิลจิ๋วก่อน <laughs> เสียงดังมาก คือแอปเปิลจิ๋วเป็นอะไรที่ทนทานมากแม่แนะนำให้เพื่อนๆฝั่งอังกฤษหรือว่าฝั่งยุโรปเนาะอุ้ย <laughs> ลน ลองหามาปลูกดูเนาะเนี่ยค่ะใบคือเป็นสีเหลืองหมดแล้วเดี๋ยวใบเขาก็จะร่วงแต่ว่าเนี่ย ลูกเขาก็ยังเยอะให้อยู่เนาะเพื่อนๆท่านไหนที่เอาเพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจของแขมรไว้ <laughs> จะได้ฟังเสียงน้องไก่ <laughs> จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้าพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปปลูกกันที่ ในป่ากันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาเพื่อนๆเอาข้ามไปดูเนาะบรรยากาศคือขมุกขมัวได้แบบนี้เออ มันจะแบบชื้นแฉะเนาะแล้วก็แม่คิดว่า คือเห็นแวบๆอะน่าจะเป็นอะไรนะเคลอะ เคลคะน้าน่ะ อุชอุช เนาะเยอะแยะเลยนะเคลอะ คือถ้าแบบเนี้ยแม่ก็แนะนำให้เก็บนะคือเขาเอ่ออะไรนะ เขาไม่ได้ปลูกมันขึ้นเองมันเป็นเมล็ดที่แบบ หลงเหลือ แล้วก็มันขึ้นเอง เนี่ยค่ะพวกคะน้าน่ะถ้าเขาจะทนหนาวเนาะเพื่อนอุ้ยไม่ได้พาเพื่อนๆเดินไปดูฝั่งโน้นที่เขาปลูกอะไรไม่รู้อะเนาะตอนก่อนนู้นอะเราเห็นเขาปลูกอะไรสักอย่าง เนี่ยมันจะเป็นพวกคะน้า ทนทนมาก หนาวหนาวเอ่อ ต่ำกว่าห้าองศาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ไม่ตายให้เนาะพวกคะน้าอะไรเงี้ย แล้วแบบเนี้ยเขาไม่มีฉีดสารคือมันขึ้นเองธรรมชาติเนาะ มันไม่เจอพวกสารเคมีนู่นนี่นั่นเนาะ มันจะดีกว่าที่เขาปลูกขาย <laughs> อันที่เขาปลูกขายคือเขาดูแลดีเนาะเขาก็จะมีการใช้พวกยานู่นนี่นั่นอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันที่ในป่ากันเลยเนาะทำไมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วนะ เดินมาใกล้ถึงทางเข้าแล้วใบไม้เปลี่ยนสีร่วงจะหมดแล้วเนาะเพื่อน ทำไมจะเข้าหูนี้นะ <laughs> เข้าหูนี้ก็จะทางเข้าป่าแต่ว่าถ้าเข้าตรงนี้มันก็จะเป็นทางแบบเดินลัดทุ่งก็เข้าป่าเหมือนกันเนาะ เราจะไปตรงนี้ เราก็จะผ่านคุณลุงต้นไม้ ไม่ค่อยมีคนเดินเนี่ย แต่น้องน้องม้าเขาอาจจะพาม้าวิ่งบ้างอะไรอย่างนี้อ่ะ รอบนี้อยู่ข้างใน อืม เดินมาใกล้ถึงคุณลุงต้นไม้ก็จะมีเห็ดหูหนูที่แม่เคยเก็บทุกปีเนาะ ก็มารอลุ้นกันนะว่าปีนี้มีไหม เนี่ยแม่เจอตรงเนี้ย เหมือนมีคนเก็บเนี่ย หรือว่าหรือว่าสัตว์เขากิน น้องแบบนี้คือไม่รู้จักเนาะแม่ก็ไม่รู้จักเห็ดนะ อยู่กับต้นไม้แบบนี้เนาะ อะไรไม่มั่นใจ อย่านะ <laughs> ไม่เป็นไรเขาอยู่ข้างใน เรารู้จักแต่เห็ดหูหนูอย่างเดียว ป่ะไปข้างหน้ากันต่อ อ่า อันนี้ที่แม่เคยเก็บเนาะ เขายังไม่แฉะพอมั้ง ข้างในมีนิดหนึ่ง มีนิดหนึ่ง จะเริ่มสะสมไปเลยไหมเพื่อนๆเห็นไหมนู่นน่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูออกข้างในอีกนิดหนึ่ง ถ้าเขาเริ่มมีค่อยเก็บเนาะ อยู่ข้างในอะรกๆอะ ยังไม่เริ่มเก็บนะเนี่ย อืม ปกติตรงนี้แม่ก็เก็บนะ อันนี้มันแห้งไปเนาะเขายังไม่ค่อยมานะมีนิดนึง แม่ว่าจะเริ่มเก็บเลยเนาะเพื่อน มันมันมีน้อยหนึ่ง มันมีบางส่วนที่แบบแห้งแล้วอะ เออแม่แสดงว่าแม่มาช้า เออ บางส่วนแห้งแล้วแม่ช้าแม่ช้าแม่เห็นอันนี้ เยอะ <laughs> เยอะมากเราก็จะเริ่มเก็บเลย ตอนแรกแบบ เอ๊ะ จะเริ่มเก็บดีไหม คือ ถ้าได้ไม่เยอะเราก็ไม่อยากเก็บไปเนาะ แม่เจอแล้วเพื่อน วันนี้แม่เอาตะกร้าน้อยมาเพื่อน นี่ค่ะ แล้วก็ตะกร้าน้อยเนี่ยเขาจะยังสะอาดอยู่ <laughs> มันจะไม่เหมือนตะกร้าอีกอันที่แบบ อันนั้นอะเก็บพลัมป่าแล้วแบบสมบุกสมบันมากจนแบบฉีกขาดเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นเก็บ มันจะมีอันที่เยอะอะอยู่ตรงนั้น อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแผนกล้องให้ดูนะ น่าเห็นไหม เยอะมาก เยอะมาก เราจะมาเก็บอันที่แบบใกล้มือก่อนเนาะ เนี่ย คือเขาจะชอบแบบขึ้นที่ชื้นๆแบบเนี้ย เนี่ยทำไมเอาถุงมือมา ถุงมืออันเนี้ย เอ่อ ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยเอามาใช้อันนี้ไปเลย ถุงมืออีกอัน อันนั้นนะใช้บ่อย มันจะหมดละถุงมืออันนั้น นี่ นี่ค่ะ สดๆ กินสดๆนะ อร่อยมาก คือเอาไปลวกยำอะไรเงี้ย อร่อยมาก นะเขาอยู่ตรงนั้น คือมันเยอะแต่ว่ามันก็รกๆกันเนาะ มันจะไม่ใช่แบบที่ราบเหมือนในป่าที่แม่พาเก็บ เดี๋ยวขอจัดมุมแป๊บหนึ่งนะ มันจะได้ไม่กลิ้งลง นี่เลยค่ะ เริ่มจากตรงนี้ ยาวยาวนะ เห็นชัดเจนไหมเอ่ย แล้วก็ยาวไปถึงข้างบนอะเห็นปะ นะมันข้างบนนู่นเลยเห็นปะ อาจจะเต็มตะกร้าแม่เลยก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นเก็บกันเลย นี่ ตรงนี้ อืม ยิ่งถ้าเขาเจอแบบอ่าฝนตกชื้นๆเขาจะยิ่งบานยิ่งบวมน้ำได้อีกนะนี่ค่ะเขาแบบชอบชื้นๆมันมีหลายล็อตนะอ่าโอ้หลุดมืออันเนี้ยต้องบอกว่าขอบคุณพี่จอยเนาะเผอิญไปเจอคลิปของพี่จอยอ่ะพี่จอยอยู่อังกฤษไงพี่จอยสุนีอ่ะเนาะเป็นเพื่อนกันด้วยพี่จอยพี่ทรายรู้จักไหม <laughs> รู้จักเหรอเนาะพี่ทรายดังจะตายนี่นี่ นี่ค่ะอุ้ยอันเนี้ยมันจะไม่ไม่ค่อยบวมน้ำเท่าไหร่อันเนี้ยน้ำก็น้ำนะคะน้ำอ่าแบล็คเบอรี่อ่าเราจะเดินหน้ากันต่อเนาะเดินหน้าไปเก็บข้างหน้ากันต่ออันเละๆไม่ต้องเอาไปเนาะเวลาขแมล้างอ่ะมันมันเปื่อยไปเลยอ่ะนี่นี่ถ้าเขาแบบแห้งอะไรเงี้ยมีเพื่อนๆแนะนำให้ขแมเก็บไปก็คือเวลาเขาเจอน้ำอ่ะเขาก็จะบวมน้ำเขาก็จะบานได้อีกนะเก็บมันไหม <laughs> เก็บมันไหมนี่เต็มมือละโอ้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 นี่ลงมาแล้วลงมาแล้วอุ๊ย <laughs> ลงมาด้วยความเอ่อโดยความสวัสดิภาพเนาะโดยสวัสดิภาพจริงๆคือเจอเห็ดแบบแปลกๆนะ <laughs> ไม่รู้จักไม่รู้จักเคลียร์เคลียร์ดูอย่างเดียวเคลียร์ดูอย่างเดียวเนาะอันนี้นี่ค่ะไม่โอแล้วอืมอ่าแล้วก็คุณลุงต้นไม้ของเราคุณลุงต้นไม้ช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะสวยไปอีกแบบเนาะเพื่อนอ่ะค่อยๆถ่ายขึ้นไปให้ดูว่าคุณลุงอะใหญ่แค่ไหนสูงแค่ไหนใหญ่นะคือของจริงอะใหญ่มากถ้าเข้ามาไปยืนใต้ต้นเนาะตัวจะเล็กนิดเดียวแค่นั้นเดี๋ยวขอขอพรขอพลังแล้วก็แม่จะเดินเข้าป่าต่อเนาะนี่เห็นไหมดูใหญ่แค่ไหนเนาะอันนี้คือแม่เอามาอยู่ใกล้ๆเนี่ยแม่ตัวจิ๋วๆตัวน้อยๆแค่นั้นเนาะคุณลุงต้นไม้อยู่มาหลายร้อยปีแม่อายุเท่าไหร่เองเนาะ สวยไปอีกแบบเนาะเห็นไหมดูขลังไหมเนาะขอพรเรียบร้อยแล้วคุณลุงต้นไม้ สูงใหญ่มากดูใบไม้สีสวยดีเนาะเอาเป็นว่านะเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆวันนี้ขอให้ได้เต็มตะกร้านะคุณลุงต้นไม้จะเดินขึ้นไปตรงนี้เนาะอันนี้บรรยากาศเนาะเดี๋ยวพวกใบไม้เขาก็คือจะเริ่มร่วงหมดนะ หมดเลยนะ <laughs> ร่วงหมดเพราะว่าเป็น ฤดูใบไม้ร่วงออทัมนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นเกาลัดด้วยเหมือนกันเนี่ย แถวโบสถ์น่าจะร่วงใกล้หมดแล้วมั้งทำไมไม่ได้ไปเนาะ ด้านล่างก็จะเป็นทางเดินที่อาแมเดินมาเมื่อกี้ชันมากๆอ่ะ เนาะแล้วก็แมขึ้นมาตรงเนี้ยเพราะว่าปีที่แล้วหรือปีก่อนๆอ่ะแม่เคยเคยเก็บอยู่แถวเนี้ย แม่ก็เลยขึ้นมาอีกรอบ พี่ไมเคิลแบบ ระวังนะ <laughs> ระวัง ระวังกลิ้งลงอะไรเงี้ยพี่ไมเคิลจะบอกตลอดเนาะเพราะว่า ดินมันยวบด้วยอะไรเงี้ย พยายามหาตามต้นที่ยืน ยืนต้นตายอะแต่แม่มองหาไม่เจอ มันก็เลยมาเจอตรงนี้ ยังไม่แฉะพอเพื่อนอันเนี้ยเห็นไหม มันจะออกแห้งๆนิดนึง ต้องแบบฝนตกติดต่อกันหลายวันอะไรนี้ อืม กิ่งไม้ ที่หักร่วงลงมา มายืนงงในดงเกาลัดคือต้นเกาลัดเต็มไปหมดเลยเนาะเป็นดงเกาลัดจริงๆสำหรับเห็ดหูหนูของแม่ในวันนี้ปีนี้เป็นคลิปแรกเลยเนาะเดี๋ยวแม่จะกลับมาแก้ตัวให้กับเพื่อนๆอีกรอบนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้เขาแฉะๆก่อนเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของแม่ไว้ไว้เจอกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าสวัสดีนะคะอ่าอุ้ย <laughs> ล้นเก็บ